โอเค <coughs> วันนี้ก็มีกระเป๋าสะพายข้างขายกันอีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้ซื้อจากฮ่องกงของ LAOS MIDDLE นะครับ ตัวหนังเนี่ยมันจะเป็น ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันเป็นหนังที่ทำให้เหมือนเป็นหนังเก่าครับ มันจะมีเป็นริ้วๆ เดี๋ยวลองมองไกลๆดู นะครับ ดูไม่รู้จะชัดไหม ฮะ มันจะเป็นริ้วๆอย่างนี้เหมือนหนังมีตำหนินะครับ เป็นริ้วๆๆๆเต็มไปหมดเลย อันนี้ดีไซน์มานะฮะ ไม่ได้เก่า โอเค ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกจะเป็นแบบกดเหมือนกระเป๋านักเรียนเลย นี่พอกดไว้ปุ๊บก็จะเด้งออก เดี๋ยวลองสาธิตให้ดู พอกดปุ๊บใช่ไหมฮะ นี่เด้งออก ตัวล็อกเป็นโลหะ มีโลโก้ปั๊มอยู่นะฮะ โอเค เรามาเปิดดู พอเปิดดูปุ๊บ นี่จะมีลายปัก ของ LAOS MIDDLE อยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นลายเป็นลายปักหนังเลย นะครับ จะเห็นว่าเป็นหนังแบบเก่าทั่วแผ่นเลยนะครับ โอเค เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะฮะ มีช่องซิปด้านหน้า นี่มีซิปโลโก้เรียบร้อย มือเดียวเปิดลำบากนิดนึง ด้านในด้านในจะคล้ายๆของโอ๊กเล่ก็คือ จะมีเป็น